แจกแผนเที่ยวปักกิ่งด้วยตัวเองง่ายๆ EP 3 มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการเดินทางไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน ด่านปาต้าลิงด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ปักหมุดตามมากันได้เลยค่ะ เริ่มต้นขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ subway จากที่พักไปลงสถานีซิชเหมิน หลังจากนั้นเดินจาก subway เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่สถานีเป่ยจิงนอร์ทที่อยู่ในอาคารเดียวกัน เราสามารถเดินตามป้ายบอกทางไปได้เลยนะ สะดวกมาก จากสถานีเป่ยจิงนอร์ท Station ไปลงที่ปาตาลิง Great Wall Station ได้เลย เราจองรถไฟฟ้าความเร็วสูงล่วงหน้าผ่าน trip.com มีให้เลือกทั้งรถไฟฟ้าชั้น 1 และชั้น 2 ราคาแต่ละเที่ยวไม่เท่ากัน เราเลือกชั้น 2 ได้มาราคาคนละ 109 บาท แต่สามารถเช็คราคาได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ จะบอกว่าเมื่อถึงสถานีสามารถใช้พาสปอร์ตสแกนเข้าสถานีได้เลย ไม่ต้องใช้ตั๋วแล้วนะคะ เมื่อถึงสถานีปาตาลิง Great Wall Station เดินออกจากสถานีขึ้นมา จะเจอจุดขายตั๋ว cable car เราซื้อตั๋วแบบไปกลับเลยราคา 140 หยวน ก่อนขึ้น cable car จะมีจุดบริการให้ซื้อตั๋วค่าเข้ากำแพงเมืองจีนแยกอีกต่างหาก ราคาคนละ 35 หยวน พอขึ้นมาเห็นกำแพงเมืองจีนก็คือรู้สึกตื่นเต้นมาก สวยอลังการแบบสุดๆ สมฐานะ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลย บอกเลยว่าใครจะมาต้องเตรียมกำลังขาให้ดี เพราะทางชันมาก แต่วิวก็คือสุดปัง กำแพงเมืองจีนนี้คือสร้างขึ้นเพื่อป้องกันศัตรูในสมัยโบราณ แต่ตอนนี้กลายเป็นจุดเช็คอินชื่อดัง เดินเหนื่อยก็จริงแต่คุ้มมาก ถ้าใครกำลังวางแผนมาเที่ยวปักกิ่ง กำแพงเมืองจีนก็คือห้ามพลาดเด็ดขาด ขากลับเราก็นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมือนเดิม จากนั้นเราก็มาเดินเล่นที่ถนนคนเดินเฉียนเหมิน ถือเป็นแหล่งรวมสตรีทฟู้ด ร้านค้าของฝากมากมายไว้ที่นี่ มีร้านระดับมิชลิน ร้านเป็ดปักกิ่งชื่อดัง ร้านหม่าล่า ถังหูลู่ขนมโบราณต่างๆ ชานมก็มีนะ และที่ห้ามพลาดคือเฮจี ร้านชาผลไม้เจ้าดังที่ใครมาจีนก็ต้องลอง ที่นี่เขาก็มีรถรางวิ่งผ่านตรงกลางถนนด้วยนะ คลาสสิกสุดๆ ปิดท้ายวันด้วยถนนหวังฟู่จิง แหล่งรวมร้านค้าชั้นนำไว้มากมาย ใครสายช้อปปิ้งแบรนด์เนมต้องมาที่นี่เลย ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะมีน้องแพนด้ามายืนทักทายพวกเราอยู่ตรงที่จอ LED ยักษ์ตรงนี้เลย ถ้าใครอยากซื้อของฝากเราก็แนะนำให้มาซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างย่านนี้ ราคาจะถูกกว่าร้านขายของฝากทั่วไปนะ